เบิ่งเอาเด้อค่ะ ข่อยหัวกระสีดฮอร์โมนบักพริกไปมื้อเช้านี่ เบิ่งดู แล้วมันสิอัน work ให้ข่อยบ่ <laughs> งึดหลาย ถ้าฝนมามื้อแลงนี่แย่เลยจ้ะ ฮอร์โมนที่ฉีดไว้ก็สิบ่ work ให้ข้ามคืนแหน่ก็บ่ได้โอ้ยงึดหลาย นี่กำลังอันแต้มเบี้ยผักอีตู่เพิ่ม นี่ค่ะ เบี้ยผักอีตู่ ง่ายพอพออัน กำลังอันอัน พอดีค่ะ เสี่ยวมาลงหลุมจังเด้ ปลูกเพิ่ม สิปลูกเพิ่ม เพราะว่าอัน ที่ปลูกไว้เนี่ย มันบ่พอขาย มันตัดได้ สิบกว่ากำนึงจ้ะเนี่ย มันบ่พอขายค่ะ มันแตกบ่ทัน ยอดมันสั่น ก็เลยสิก็เลยสิแต้มเพิ่ม ค่ะสิแต้ม นี่แหละให้มันเป็นแนวเดียวกัน ให้มันเป็นล็อกเดียวกัน แล้วก็สิเอาสปริงเกอร์ใส่ มันจะง่าย นะคะ <laughs> งึดหลายเบิ่งดูข่อยหัวกระสีดอันฮอร์โมนไปเมื่อเช้านี่ สีดฮอร์โมนบักพริก อย่าบอกนะว่ามันสิตกมื้อแลงนี่ โอ้ย จะแม่นคักแน่ สาธุอย่าตกเด้อมื้อแลงให้มันข้ามมื้อไปก่อน เป็นนิ่งๆเด้บ่มีลม จักหน่อยน่ะลมมันสิมา อันนี้เบิ่งบักเขือข่อยจ้ะ มะเขือจำได้บ่ค่ะที่ ข่อยลงวิดีโอให้เบิ่ง ตอนที่ข่อยปลูกมะเขือหกต้นนี่ค่ะ ที่ข่อยเอาซื้อมาปลูกเสริม ตอนนี้ต้นใหญ่แล้วเด้อค่ะ แล้วก็ออกหน่วยข่อยเก็บออกหลายหน่วยแล้วนี่ ได้หน่วยแล้วนี่ค่ะ มีหน่วยแล้ว ต้นสูงประมาณ เท่าใด เลยศอกข่อย ต้นนี้งามอยู่ค่ะ เห็นไหมคะข่อยเก็บหน่วยออก สองเที่ยแล้วค่ะ มันออกหน่วย ออกหน่วยออกลูกออกดอกอยู่ ต้นคาศอก มะเขือข่อย <laughs> แต่ว่าบ่ได้บักเขืออันเจ้าพญาสีขาวตามที่ ตามที่เขาคิดเด้อค่ะ ได้บักเขือลายสีเขียว นี่ค่ะเขือเปาะลายเขียว ได้มาสองต้น นี่แหละค่ะ ที่ว่าเขาซื้อพันธุ์มาเนาะ เขาซื้อพันธุ์มา ซึ่งแม่ค้าก็บ่รู้ว่าแม่ค้าขายอีหยัง คือแม่ค้าก็มั่วคือกันแม่ค้าที่ขาย แม่ค้าที่ขายเบี้ยค่ะ เนี่ยค่ะมะเขือเจ้าพระยาพันธุ์สีขาว เนี่ย มันบ่ได้แบบ อันนั้นทั้งเบิด ได้มะเขือลายมาสองต้น แต่ฐานเป็นมะเขือเปราะ มะเขือกรอบมันก็โอเคอยู่ นี่ค่ะ เนี่ยเนาะ เก็บหน่วยออก สองเที่ยแล้ว แต่ตอนนี้ขิงก็มูค่ะ ตอนนี้ต้องเอาหยังมาบำรุงเนี่ย ขิงก็มูนี่ เด็ดใบอันนี้ออก ใบที่มันป่วย อันนี้ต้องเอาอันไข่เอาโยเกิร์ตมาบำรุงเตะ ขิงก็มูเลยตัวนี้ <laughs> เดี๋ยวสิเฮ็ดอัน เจ้าปุ๋ยมาใส่เพิ่มติ คือหัวก็ใส่ปุ๋ยไป เนาะค่ะ โอ้ยเสียหญ้า เสียหญ้าออกพอสิแต้มเบี้ยอีตู้สิเนี่ย เสียไปแล้วหลายรอบแล้วล่ะค่ะ ขึ้นอีกคือเอา เป็นแต่เอางัวมาใส่เนาะ หญ้าบ่ได้อันนี้บ่ได้อันฉีดยาหญ้ามันหลายๆค่ะ เดี๋ยวสิฟ้าวเฮ็ดกันเด้อค่ะเด้อ จังใดก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนำเด้อค่ะ สิบ่ได้แต้มให้เบิ่งดอกนะคะ เพราะว่าผู้ใดก็แต้มเป็น <laughs> ข้อยเอาขี้งัวห้องก้น ข้อยขุดหลุมแล้วก็เอาขี้งัวใส่จังซี้ ก็ห้องก้น ให้มันเป็นปุ๋ยจักหน่อย ค่ะ ตอนนี้ข้อยก็เหน็บเรียบร้อยแล้วนะคะเนาะ แล้วก็หดน้ำไว้พร้อม <laughs> ฟ้าฮ้องตึมๆค่ะ ค่ะข้อยเน็บเหน็บประมาณนี้ก่อนแล้วก็ เบี้ยก็ยังอีกหลายอยู่จ้ะ ต้องเสียหญ้าออกก่อนค่ะ เสียหญ้าออก แต่ว่าสิจ่งพื้นที่ไว้ถ้าปลูกพริก ปลูกพริกหยวกนำค่ะ อันพริกหยวกที่ข่อย เอามาเพาะนะคะ ขึ้นแล้วเด้ค่ะ <laughs> นี่ค่ะ เป็นเบี้ยพริกหยวกเด้อค่ะเด้อ ขึ้นแล้ว เบี้ยบักพริกหยวกที่เฮาใส่ตำพริกหนุ่มนะคะ ข่อยซื้อมาจากลาซาด้า นี่ค่ะ ขึ้นแล้ว มีเจ็ดสิบเม็ด ก็บ่รู้ว่ามันสิได้ทั้งเจ็ดสิบเม็ดบ่ข่อยบ่รู้ <laughs> เดี๋ยวจังนับเบิ่งตอนมันใหญ่จ้ะ <laughs> ขึ้นแล้วจ้า เพาะแบบธรรมชาติ เพาะแบบประหยัด <laughs> ลดต้นทุนขึ้นแล้วเด้อค่ะเด้อ เบี้ยบักพริกข่อย เบี้ยบักพริกหยวก เอาไว้ถ้าขายคะกันกับบักพริก บักพริกเขียวค่ะ บักพริกเขียวอ่อนที่เพิ่นเอาไปตำพริกหนุ่ม ก็ตำใส่กันได้สินะ เนาะค่ะเนาะ จ้า ขอบคุณค่ะ thank you บ๊ายบาย.